สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้พบกับดิฉันพิษณีวิญญาการจนรักษ์ค่ะ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีรุกหน้าพัฒนากระบวนการทางปัญญาเสริมสร้างความรู้และปัญญาแก่เยาวชนภายใต้โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาค่ะ รองศาสตราจารย์นงนิตธีรวัฒนสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญารับทุนโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาโดยหัวหน้าสถานศึกษาจำนวน สิบ โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดยโสธรที่เสนอโครงการและผ่านการคัดเลือกเข้ารับทุนในครั้งนี้ณห้องประชุมวารินชำราบสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์อินทิราซาฮีรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมหัวหน้าโครงการเพาะพันธุ์ปัญญากล่าวว่าโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาเป็นโครงการใหม่ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกวและธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสนับสนุนจำนวน สิบ ทุนทุนละ แปดหมื่น บาทโครงการนี้เน้นการพัฒนาทักษะกระบวนการทางปัญญาเพื่อให้ลูกหลานมีความเข้มแข็งทั้งทางจิตใจและความรู้ก้าวสู่อนาคตของชาติอย่างยั่งยืน เนื่องจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนวิจัยสกวและบมจ.ธนาคารกสิกรไทยได้ร่วมมือทำการพัฒนาการศึกษาด้วยกระบวนการทำโครงการบนฐานวิจัยเพื่อให้ครูและนักเรียนได้เรียนรู้บนฐานวิจัยใน แปด พื้นที่ทั่วประเทศได้แก่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สอง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สาม มหาวิทยาลัยพะเยา สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ห้า มหาวิทยาลัยศิลปากร หก มหาวิทยาลัยมหิดล เจ็ด มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี แปด มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรวม แปดสิบ โรงเรียนภายใต้ชื่อโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาโดยโครงการครั้งนี้เป็นการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนโดยเริ่มต้นจากห้องเรียนเลือกประเด็นหลักมาแล้วแยกย่อยเป็นสิบโครงการในสามมิติอันได้แก่วิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์เศรษฐศาสตร์และมนุษยศาสตร์ประวัติศาสตร์ ทั้งนี้โครงการทั้งหมดจะทำโดยหลักการวิจัยเพื่อฝึกทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้แก่ครูและนักเรียน พร้อมทั้งได้ความรู้อย่างบูรณาการสำหรับหัวใจของการวิจัย มุ่งเน้นที่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เศรษฐกิจชุมชน และวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ โดยทุกโครงการควรคำนึงถึงคุณธรรมเป็นหลัก ทั้งนี้คณะผู้จัดทำเชื่อว่าการปฏิรูปการศึกษาคือการปฏิรูปความคิด ดังนั้นถ้าทำให้เยาวชนรู้จักใช้ความคิดสร้างสรรค์ โดยมีคุณธรรมแล้ว จะทำให้เกิดการพัฒนาเยาวชน อันส่งผลให้เกิดการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ในส่วนของพี่เลี้ยงโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา ศูนย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รับผิดชอบดูแลใน สาม จังหวัดอันได้แก่ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และยโสธร โดยมีโรงเรียนที่สมัครเข้าร่วมโครงการ และผ่านการคัดเลือกให้รับทุนจำนวน สิบ โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนเขมราชพิทยาคม ศึกษาวิจัยเรื่องกรอย โรงเรียน หกสิบ พรรษาวิทยาคม ศึกษาวิจัยเรื่องผ้ากาบบัว โรงเรียนนารีนุกูล ศึกษาวิจัยเรื่องคุณค่าเมืองอุบล โรงเรียนโคกสว่างคุ้มวิทยานุสรณ์ ศึกษาวิจัยเรื่องหนามเตย โรงเรียนพิบูลมังสาหาร ศึกษาวิจัยเรื่องข้าวเม่า โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ ศึกษาวิจัยเรื่องกระติบข้าวกับวิถีชาวอีสาน โรงเรียนกู่จานวิทยาคม ศึกษาวิจัยเรื่องกล้วย โรงเรียนค้อวังวิทยาคม ศึกษาวิจัยเรื่องอาชีพการปลูกข้าวเหนียว โรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยา ศึกษาวิจัยเรื่องยางนาศึกษา โรงเรียนน้ำขุ่นวิทยา ศึกษาวิจัยเรื่องเถาน้ำ บทบาทของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทำหน้าที่คือ เป็นพี่เลี้ยงเพื่อคอยให้คำปรึกษาแนะนำ ถ่ายทอดเทคนิคและวิธีการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการแบบ อาร์ บี แอล เป็นโครงการในการติดต่อประสานงานระหว่างโรงเรียน ที่เข้าร่วมโครงการกับหน่วยจัดการกลาง ซึ่งหลังจากที่พิจารณาให้ทุนสนับสนุนการวิจัยแก่ สิบ โรงเรียน ซึ่งศูนย์พี่เลี้ยงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จะได้ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมและนิทรรศการโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนละ สาม ครั้ง และให้โรงเรียนรายงานความก้าวหน้า หลังจากได้ดำเนินการทำโครงการไปแล้ว สาม เดือนต่อไป ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้จัดประชุมการเตรียมความพร้อม จัดงานปีใหม่งานกาชาดประจำจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยามค่ะ ที่ห้องประชุมวรราชชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการการจัดงานปีใหม่และงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดการจัดงานกาชาดและงานปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวม สิบ วัน สิบ คืน ที่บริเวณศาลากลางหลังเก่า จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งการจัดงานดังกล่าวนอกจากเป็นกิจกรรมที่เฉลิมฉลองปีใหม่ในการส่งความสุขให้แก่ประชาชนช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว ยังเป็นการหารายได้สนับสนุนกิจการสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยต่างๆสำหรับกิจกรรมภายในปีนี้ประกอบด้วย การประกวดนิทรรศการของส่วนราชการต่างๆ การออกร้านผลิตภัณฑ์ชุมชน การประกวดผลิตภัณฑ์ชุมชน การประกวดทางการเกษตร การแสดงบนเวที การประกวดสาวงามเมืองอุบล การประกวดธิดาท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี โดยผู้เข้าประกวดจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือลูกหลานของคนในหน่วยงาน ในสังกัดองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น จากทุกแห่งกว่า สองร้อย หน่วยงาน และพิเศษปีนี้จะมีการประกวดร้องเพลง กำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทีมงานหางเครื่อง ส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือการออกร้านกาชาดที่ทำให้ประชาชนทุกคน ได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และหากโชคดีจะได้รับรางวัลใหญ่ ทั้งนี้เพื่อหาทุนสนับสนุนให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้คณะกรรมการการจัดงานปีใหม่และงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ได้กำหนดรับบริจาควันรวมน้ำใจช่วยกาชาดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี โดยเริ่มรับบริจาคตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมบริจาคสิ่งของ วันรวมน้ำใจช่วยกาชาดในวันและเวลาดังกล่าวค่ะ
กำหนดงานตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สลากกาชาดสมนา
นรข.อุบลราชธานีมอบกองทุนการศึกษานักเรียนชายแดนเนื่องในวันกองทัพเรือค่ะ ที่หน่วยรักษาเรือความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนรข.บ้านนาสนามหมู่ที่สามตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนาวาเอกเฉลยเกษมคุณารักษ์ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตอุบลราชธานีทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระพร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนระดับประถมศึกษาที่อยู่ตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวนสี่ทุนทุนละ สองพัน บาทเนื่องในวันกองทัพเรือ มีโรงเรียนนาว่านาสนาม นาแวง แก้งเลี่ยง อุบมุง และโรงเรียนบ้านบุ่งสวย ห้วยยางเข้ารับทุน โดยมีส่วนราชการต่างๆ ร่วมทำบุญและร่วมเป็นสักขีพยานกันอย่างอบอุ่น เนื่องในวันกองทัพเรือ ทั้งนี้หน่วยได้จัดให้มีการปฏิบัติประกอบกิจการพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งทำบุญเช่นนี้เป็นประจำทุกปี ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราไปชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดกุเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามนาที
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี V Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ ซี ที เอช Broadband ที วี ครบทุกความบันเทิงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี ถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี หนึ่ง ปี ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H, we share.